รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี ฟาร์มชาแนล เสนอ เกษตรซ่อนรูป สนับสนุนข้อมูลโดยสมาคมวิทยาศาสตร์การเกษตรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการเกมโชว์หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่จะให้คุณนะครับมาร่วมกันค้นหาเกษตรกรตัวจริงกับรายการเกษตรซ่อนรูป และเช่นเคยครับผู้ที่จะมาช่วยค้นหาเกษตรกรตัวจริงของเราในวันนี้คนแรกนั่งสมาธิมาเลยทีเดียวคุณหยวนกวินรัตน์
แก้มือสวัสดีครับสวัสดีครับ
คืออะไรฮะ
มาแก้มือ
คือเรียกพลังมาเลยเหรอ
ต้องทำสมาธิให้ดีครับวันนี้เพราะว่าคราวที่แล้วก็มาแล้วก็โดนเตะไปครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่ให้โดนเตะอย่างเดียวว่าได้กินวาซาบิเข้าไปด้วย
อ๋อยังแค้นผมอยู่เหรอฮะ
ยังแค้นอยู่ยังแค้นอยู่คราวนี้ต้องมาแก้มือให้ได้ต้องแบบว่าหาให้เจอ
เอาตายแล้ว และท่านต่อไปครับขาดไม่ได้เลยปูชนียบุคคลของรายการเราลุงลงโพธาราม และสาวสวยคนเดียวของเราในวันนี้นะครับมีดีกรีเป็น Miss Thailand World ปี 2552 คุณวิวพงษ์ชนก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกวันนี้ยังเตะเทควันโดอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ก็เล่นอยู่ค่ะ แล้วก็มีไปสอนน้องๆด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติ แล้วก็เป็นทูตเทควันโดโลกค่ะ
อ๋อ
เป็นผู้หญิงคนแรกของโลกค่ะที่ได้
เหรอครับ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ ทางสหพันธ์เทควันโดโลกมาแต่งตั้งให้ตอนที่หนูได้ตำแหน่งนางงาม
โห
อยากดูป่ะ
เฮ้ยสุดยอด เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ขอเป้าค่ะ ขอเป้าค่ะเป้า
ขอเป้าเป้าอยู่ด้านขวาคุณนะครับ
คราวที่แล้วนี่ก็โดนเตะท้ายรายการคราวนี้เตะแต่ต้นรายการเลยเหรอ
หนูใส่ส้นสูง จับกระมองไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนี่คืออะไร
เดี๋ยวนะ เฮ้ยกล้องตามมานี่จริงๆวิวไม่ได้กะจะจริงจังอะไรมากหรอกนะแต่ตั้งใจถอดส้นสูงแล้วอะ
ไม่ อาจจะ ไม่ อาบอกว่าให้ถอดรองเท้า
ไม่มีอะไรบอกว่า ถอดรองเท้าจะได้เตะสะดวกเดี๋ยวจะได้ไม่ลื่นเนอะ
จะได้ถนัด ใช่เดี๋ยวหนูลื่นไง
เดี๋ยวหนูลื่น
นี่เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติ
มันก็กระสอบทรายดีๆนี่เอง
ไม่
ไม่ใช่แล้วนี่เขาเป็นทูตเทควันโดโลก
คุณนี่เขาโชคดีมากได้โดนสตีนทูตเทควันโดโลก
เดี๋ยว
อยากเตะตรงไหนของหยวน
หัวก็ได้
หัวครับ
เตะหัว
ไม่โดนเหรอ
ใช่
อ่ะงั้นหยวนแค่บล็อกไว้เอาแบบไม่
เอาบล็อกพอจริง
บล็อก
ไม่บล็อกด้วยอ่ะดิไม่บล็อกด้วยอ่ะดิเตะมาปุ๊บผมก็รับเลยอ่ะเอาดิ
อ่ะขอดูเป็นบุญตาอย่าขยับ โอ้ย
ติดปาก
ตะกี้นี้ขนาดติดดังตับเลยนะนี่คือคุณอะไรคุณจะเอาอีกเหรอ
เอาลองแบบเตะไม่ติดไหมเตะไม่ติดนี่ตรงนี้ อุ๊ยแน่นตรงนี้แน่น
หนึ่งสอง เขาเรียกว่า snap ค่ะ
สแนป
เฮ้ยน้อง ตัวใหญ่ซะเปล่าลูกผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
ไป
เอา
ในเรื่อง
ลูกผู้ชาย เตะท้องเลยเหรอ
นี่ดูแล้วไม่มีสักแอะแล้วแบบว่าเตะเสร็จปั๊บเดินไปนั่งแบบสบายๆ อย่า เตะแล้วต้องมานั่งรับนี่ไม่ใช่ลุงแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ฟิตเนสตลอดเวลา
มีซิกแพคมีซิกแพค
เอาจริงๆแล้วลูกอย่ายั้งเอาตรงนี้เลย
โอเคค่ะ
จริงๆลูก
เอาเลยเหรอจริงเหรอ
2
เสียงดังตุ๊บเลยครับ มาดูกันอีกทีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว สะเทือนอะ
ปกติลุงลงเนี่ยเขาไปไหนให้คนเขาต่อยแล้วเขาจะ
ต่อยแบบรับได้ตลอด
แต่เมื่อกี้
อะไรเป็นไงเป็นไงไอพ่อเป็นไง
จุกกันดิ เฮ้ยมันไม่เหมือนกับหมัดไง
มันไม่เหมือนเนี่ย
แล้วหนูไม่ได้คิดที่จะว่าเฮ้ยลุงเขาอายุเยอะแล้วเราควรจะ
ยั้งหน่อยยั้งหน่อย
ก็ลุงบอกว่าเอาจริงๆ
พอมันเตะปั๊บใจคิดอะไรหรือเปล่า
อะไร
อยากกระโดดถีบเนี่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องวิว
เพิ่งกินข้าวด้วย
นั่นคือความสนุกสนานของฝ่ายนักสืบครับแต่เช่นเคยครับทุกสัปดาห์เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับอาจารย์รัฐพล ฉัตรบรรยง
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง
ไม้ผล
ไม้ผลนี่คือยังไงฮะอาจารย์
ไม้ผลนี่จริงๆก็คือรวม ผลไม้ทุกอย่างฝรั่งมะม่วงทุเรียนมังคุดลำไยกระท้อนได้หมดเลย
ชมพู่
ได้หมดเลย
อ่ะเกษตรกรซ่อนรูปของเราในวันนี้นะครับเป็น smart farmer เจ้าของสวนมะนาวที่สามารถทำมะนาว ขึ้นห้างได้สำเร็จเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
มะนาวขึ้นห้างคืออะไร
คืออะไรอยากรู้ใช่ไหม
ใส่กระเป๋าสองลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่มะนาวขึ้นห้างอย่างนั้นดิพ่อ
ถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกับสาวมะนาวเงินล้านครับ
เกษตรซ่อนรูปวันนี้เราพามาที่สวนมะนาวเงินล้านยุค 4.0 ซึ่งเป็นสวนมะนาวลอยฟ้าที่กว้างใหญ่บนพื้นที่กว่า 100 ไร่ เดิมพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นสวนกล้วยไม้มาก่อนแต่เมื่อปี 2554 ได้เกิดน้ำท่วมใหญ่ทำให้ผลผลิตเสียหายเจ้าของสวนไม่ยอมแพ้ครับและพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนจากสวนกล้วยไม้ให้กลายมาเป็นสวนมะนาวที่สำคัญเจ้าของสวนแห่งนี้ยังจบการศึกษาระดับปริญญาโทจากประเทศอังกฤษซึ่งนอกจากเทคนิคการปลูกที่ไม่เหมือนใครยังสามารถแปรรูปผลผลิตทำรายได้ถึง7หลักต่อปีเลยทีเดียว
คุณหยวนฮะคุณผูกพันกับมะนาวขนาดไหนครับ
ผมเองนี่ชอบการทานมะนาวมากๆเครื่องดื่มประจำตัวผมเลยคือน้ำมะนาว
สมมุติว่ามีมะนาวผสมมะนาวเทียมกับมะนาวแท้คั้น คุณแยกออกเลย
แยกออกเลย
แล้วถ้าคุณแยกไม่ออก
ก็แยกไม่ออกครับ อย่าคุณอย่าปูมาแบบนี้
เมื่อกี้น้องวิวส่งไลน์มาบอกว่าถ้าพี่หยวนแยกไม่ออกวันนี้หนูขอเตะท้องเหมือนที่เตะลุงลงได้ไหมคะคุณกล้ารับคำท้าไหม
น้องวิวขอ
ใช่
แล้วคุณคิดว่าผมให้เหรอ
ให้สิ
นี่ลุงลงก็ส่งไลน์ไปหาทีมงาน
ครับ ว่า
ขออีโต้มาฟันขาขวา
เตะซะเจ็บเชียว
กล้ารับคำท้าหรือเปล่า
คุณปูมาขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อไงจัดไปนะ
ไม่เอา
เอารับคำท้าครับ
พร้อมหรือยังที่จะพบกับปรัสนีทั้ง4คนในวันนี้
มาดิ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับปรัสนีทั้ง4คน และนี่ก็คือโฉมหน้าของปรัชนีทั้ง4คนในวันนี้นะครับแต่จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเกษตรกรเจ้าของสวนมะนาวเงินล้านก่อนที่จะเข้าบททดสอบดูหน้าตาคุณหยวนกระพริบกระพริบกระพริบ
ผมบอกได้เลยนะ
ครับ
ยิ่งกว่าสัปดาห์ที่ผมเคยมาผมบอกตอนนี้เลยว่าผมรู้เลยครับว่าใครคือเกษตรซ่อนรูปคนนั้นเลย
พูดมาเลยคนไหน
1 2 3ไม่ใช่ครับคนสุดท้ายใช่ครับ
สำหรับ first impression เฉยๆ
มองปุ๊บผมรู้เลยคนนี้ใช่เมียผมในอนาคต
วิวครับ
ค่ะ
เป็นไงครับเห็น
ดูทรงแล้วเป็นไง
4คนแล้วเป็นไงคนที่1
หนูว่าน่าจะเป็นพี่คนที่หนึ่งเพราะดูจากกล้ามขาน่าจะเดินเยอะหรือเปล่าคะ
เฮ้ย
เกี่ยวปะ
เขาอาจจะเป็นนักมวยก็ได้
ถ้าพูดถึงกล้ามขาพี่ว่าคนที่สองน่าจะดีกว่า
ขนาดใส่สีดำมา
พี่เปิดผมหน่อย คุณโดนัทครับผม
ดูแล้ว3คนอาจจะเป็นไปได้แต่คนที่2ไม่น่าจะขายน้ำมะนาวอยู่ปากซอยนี่แหละ
เนี่ย
ดูนาฬิกาดีๆนะครับ
โรเล็กซ์ป่ะครับ
ตอนนี้บอกอะไรไม่ได้ค่ะเดี๋ยวรอเลือกก่อนนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับบททดสอบที่1ครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีมะนาวทั้งหมดอยู่ 4,000 ด้วยกันเบอร์1ลุงลงก่อนเลย
2
เบอร์2มาเลยคุณโดนัท
ถ้าเกิดตอบไม่ถูกอะคะต้องไปอยู่ร้านอาหารลุงลงเปล่าคะ
นี่
อันนี้คือมะนาวไข่นะคะมะนาวไข่ลักษณะของมันเนี่ยก็คือจะเป็นผลที่เหมือนไข่เลยเราจะสังเกตได้น้ำเขาจะเยอะแล้วก็เปลือกเขาจะบางมากเลย
ตอบว่า
มะนาวไข่ค่ะ
แล้วเวลาเราเอาไปคั้นเนี่ยเราได้ถุงเราเท่าไหร่เวลาเราขายอะ ขายปากซอยอะพูดถึงอะ
3 ถุง 20เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับ
ครับผม
และแล้วคำตอบก็คือ
มะนาว
มะนาวไข่
มะนาวไข่จริงๆด้วยน้องวิวคะ
ค่ะ
เบอร์2เป็นของหนู
เบอร์1ก็ได้ค่ะ
เบอร์1เชิญคุณเหมียวครับ มะนาวเหรอเนี่ย นึกว่าส้มโอ
ทำไมมันใหญ่
อันนี้เขาจะเรียกว่ามะนาวควายค่ะ
ไปด่าหยวนทำไมครับ
นี่อยู่ดีมาลงผมได้ไงนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
และคำตอบก็คือ
มะนาวควาย
มะนาวควาย
ช่วงหน้ามาดูว่าปรัสนีคนต่อไปจะรู้จักมะนาวดีพอจนทำให้นักสืบหนักใจได้หรือไม่
เขาต้องมีข้อหนึ่งที่ถูก
ไม่มีจริงค่ะ
เตะตูดไหมเตะตูดคนละ
เกษตรซ่อนรูป